เรื่องนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุนะครับว่าเหตุ เหตุเกิดในร้านคาราโอเกะนะครับมิดี้คาราโอเกะก็เป็นเขตติดต่อนะครับระหว่างช้างกลางกับ อำเภอฉวางนะครับข้ามสะพานคลองจันดีมาก็ถึงเขตฉวางโดยร้านเนี่ยตั้งอยู่หัวสะพานนะครับ
ครับ
ก็ คืนเกิดเหตุก็ทั้ง ฝ่ายของ ผู้ก่อเหตุก็
ครับ
มานั่งอยู่ก่อนแล้วนะครับอยู่ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คนเจ็บนะครับก็ได้มากันกับพวกก็หกเจ็ดคนก็มานั่งในภายหลังนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็มาเจอกันในร้านนะครับโดยที่ว่า มีผู้หญิงที่นั่งอยู่กับ ฝ่ายก่อเหตุนะครับก็
ครับ
ลุกขึ้นมานั่งกับ
อืม
กลุ่มที่มาทีหลังนะครับก็อาจจะ
ครับ
ทำให้เกิดการบาดหมางกันนะครับมีการ โต้เถียง
ครับ
แล้วก็ เกิดการชกต่อยแล้วก็ เกิดเหตุยิงกันขึ้นนะตรงนี้แล้วก็ หลังจากนั้นก็ผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ ในส่วนคนเจ็บตรงโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับก็ได้ แพทย์ก็ตรวจรักษาบาดแผลแล้วก็ให้กลับบ้านนะครับภายในวันเดียวกันนะครับ
ครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุที่หลบหนีเราก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ ขออนุมัติศาลออกหมายจับภายในวันเดียว นะครับ แล้วก็ รุ่งขึ้นนะครับได้จากการติดตามกดดันนะครับก็ ผู้ก่อเหตุนะครับก็ได้มาพบพนักงานสอบสวน
ครับ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเบื้องต้นก็ ให้การปฏิเสธนะครับ
อืม
ให้การปฏิเสธ
เขาอ้างยังไงบ้างครับ
ซึ่งก็ ก็บอกไม่ใช่เขา
โอ้
ครับก็ ก็ก็ต้องไปต่อสู้คดีนะครับ
ครับ
เราก็รวบรวมเป็นหลักฐาน เพื่อขึ้นสู่การพิจารณาของ ศาลต่อไปนะครับ
เห็นว่าเขามีการตัดผมโกนหนวดด้วย
ครับอันนี้ก็ก็ไปตัดผมไปโกนหนวดไปเรียนเรียบร้อยนะครับนะครับ ก็อาจจะคิดว่า ไม่มีใครจำได้
ครับ
แต่ว่า ในเบื้องต้นก็มีพยานหลักฐานยืนยัน
ครับ
แน่นหนาพอสมควรนะครับ
เบื้องต้น ข้อหาที่ศาลออกหมายจับมีข้อหาอะไรบ้างครับ
ก็ข้อหาพยายามฆ่านะครับแล้วก็
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ
ครับผู้ก่อเหตุนะครับมีมีแค่เขาคนเดียวใช่ไหมครับ
ก็คนเดียวครับคนเดียว
ครับ การดำเนินการหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ
ก็จะทำการ รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็
ครับ
สรุปสำนวนส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับ
ครับในส่วนของตัวผู้ต้องหาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคย ก่อเหตุคดีในลักษณะนี้มาบ้างไหมครับหรือว่าเคยมีประวัติอาชญากรรมในคดีไหนบ้างไหมครับ
ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้กำลัง ส่งไป ตรวจก่อนนะครับตรวจตรวจสอบประวัติก่อนนะครับเพื่อความแน่ชัดนะครับ
ครับ โอเคครับผม